น่ากลัวมากนะคะ ถ้าเกิดว่าใครไปเรียนคอร์สสั้นมาแล้วก็ เอ่อ เรียกตัวเองว่าเป็นนักจิตวิทยาให้คำปรึกษา คืออย่างที่ เอ่อ อาบันนะคะพยายามพูดมาหลายครั้งแล้วแหละว่า เอ่อ เรื่องของการดูแลจิตใจหรือเรื่องของการทำงานกับจิตใจของคนเนี่ย โดยเฉพาะคนที่มีความเจ็บปวดในจิตใจหรือว่าเจ็บป่วยทางจิตใจเลยนะคะ เป็นเรื่องที่ละเอียดอ่อนมาก ต้องอาศัยความเชี่ยวชาญไม่แพ้แบบหมอผ่าตัดเลยอะ ที่แบบว่าหมอ หมอผ่าตัดสมองยังต้องไปเรียนหนังสือ ต้องแบบไปฝึก ต้องมีแบบการระมัดระวังทุกสิ่งทุกอย่างใช่ไหมคะ มันเป็นความซับซ้อน ทีเนี้ยสิ่งที่มันเป็นจิตใจที่ยิ่งมองไม่เห็นน่ะ ยิ่งเป็นสิ่งที่ท้าทายแล้วก็ยากมาก คือมีหลายเคสนะคะที่ เอ่อ มีคนพยายามที่จะไปช่วยเหลือหรือว่าให้คำปรึกษาคนโดยที่ไม่ได้มีประสบการณ์หรือว่าไม่ได้มีความเชี่ยวชาญในเรื่องแบบนี้ บางครั้งบางคำพูดที่ใช้ผิดแค่นิดเดียวเลยนะคะ หรือว่าใช้ approach แนวทางของการสั่งสอนหรือว่าตั้งคำถามบางอย่างเนี่ย ทำให้อีกฝ่ายหนึ่งอะค่ะ สามารถรู้สึกแย่ดิ่งกว่าเดิมจนกระทั่งจะคิดสั้นได้เลย อันนี้คืออันตรายมากๆนะคะ แล้วก็จากตัวอย่างของเพจดังที่มีการทำคอร์สอบรมผู้หรือว่านักให้คำปรึกษาเนี่ยค่ะ คือตัวอาบันเองก็เคยลองติดต่อไปนะคะ ด้วยความอยากรู้แหละ คือหาข้อมูลน่ะ ก็จะได้รับคำอธิบายของเขาบอกว่า เอ่อ คอร์สราคาเป็นแสนใช่ไหมคะ เขาบอกว่าถึงเวลาเรียนจริงๆนับจำนวนวันก็คือประมาณหนึ่งเดือน ใช้เวลาเรียนได้ประมาณหนึ่งปี แล้วในช่วงของการที่ฝึกอย่างเงี้ยค่ะ อาบันก็ถามว่าแล้วจะฝึกได้อย่างไร ฝึกฝนอย่างไร เขาก็บอกว่าก็สามารถไปทดลองกับคนในครอบครัวของคุณได้ คืออย่างแรกก็ผิดแล้วอะค่ะ เพราะว่า เอ่อ ในเรื่องของทางด้านของการบำบัดจิตเนี่ย มันมีข้อกำหนดชัดเจนนะคะว่ามันจะไม่ได้ผลถ้าเกิดว่าคนที่เรารู้จักเนี่ยเรามี bias หรือมีอคติจากความสัมพันธ์ที่เรามีทับซ้อนนะคะ อันนี้ก็คือไม่ได้แล้ว อันที่สอง อาบันถามไปว่าถ้าในกรณีของเคสหรือว่าคนที่เป็นลูกค้าเราในอนาคต ถ้าอาบันเรียนจบมาเป็นผู้ให้คำปรึกษาอย่างเงี้ยค่ะ ไม่ใช่นักจิตวิทยานะคะ เป็นผู้ให้คำปรึกษาเนี่ย แล้วสมมติว่า เอ่อ เขาเป็นเคสที่หนักมากเลย มี trauma มา มี พี ที เอส ดี นะคะ มีการ trigger กันเกิดขึ้น มีความคิดสั้นขึ้นมา หรือว่ามีความรู้สึกอคติและจู่โจมแบบโจมตีเราแทนอย่างเงี้ย เพราะว่ามันมี เอ่อ ปมข้างหลังที่เขาติดมาอย่างเงี้ยค่ะ แล้วเรารับมือไม่ได้เราทำยังไง เขาก็บอกว่าสามารถที่จะพิมพ์มาถามอาจารย์ได้ แล้วอาจารย์จะเขียนเป็น bullet point ให้ว่าต้องพูดว่ายังไง อันนี้คือไม่ได้นะคะ คือจากประสบการณ์ที่อาบันเองเนี่ยก็คือเป็นผู้รับบริการนะคะ ของนักจิตบำบัดและจิตแพทย์มืออาชีพมาเนี่ย รู้เลยว่าในเวลาที่มันยากคือมันยากจริงๆ แล้วมันไม่สามารถที่จะมาพูดท่องตาม bullet point ได้ค่ะ แล้วมันต้องเป็นการแก้ไขสถานการณ์ณ ณ ณ ตรงวินาทีนั้นเลย คุณพูดผิดนิดนึง คุณทำอะไรผิดนิดนึง คุณชี้นำเขาไปในทางที่ผิดนิดนึง เขาคิดสั้นได้เลยค่ะ เขาโทษตัวเองแล้วเขาก็จะเข็ดจากการไปพบหรือขอความช่วยเหลือจากผู้เชี่ยวชาญด้านสุขภาพจิตนะคะ อันนี้คือไม่ ไม่โอเคเลย แล้วก็ ต่อมาเคยถามนะคะว่าแล้วเนี่ยถ้าเกิดเราเรียนคอร์สของเขาเนี่ยแล้วจบออกมานะคะแล้วเราได้เป็นเอ่อเราจะเป็นนักจิตวิทยาไหมเขาบอกว่าไม่ก็คือเขาเรียกว่าเป็นนักให้คำปรึกษาเราก็เลยถามว่าแล้วมันจะมีใบประกอบอนุเอ่ออาชีพหรือเปล่าเพราะว่าอย่างเป็นนักจิตใช่ไหมคะตอนนี้คือมีจิตแพทย์กับนักจิตวิทยาคลินิกที่มีใบประกอบแล้วก็มีเอ่อพยาบาลจิตเวชด้วยอย่างเงี้ยนอกนั้นไม่มีนะคะในไทยในตอนนี้ก็เลยเป็นเรื่องที่อาบันพยายามขับเคลื่อนมาปีที่แล้วด้วยความเจ็บปวดอะไรก็แล้วแต่จากประสบการณ์ที่เราเคยไปเจอนักจิตวิทยาให้คำปรึกษาที่ฉวยประโยชน์ของเราในภาวะที่เรากำลังแบบแย่ที่สุดอะค่ะแล้วตอบสนองความต้องการทางเพศของเขาหรือทางการเงินของเขานะคะแล้วสุดท้ายเราก็ได้เจอว่ามีแบบผู้เสียหายจากผู้กระทำหลายคนนะคะผู้กระทำหลายคนผู้เสียหายมีหลายคนต่างกรรมต่างวาระกันไปแต่ว่าถ้าเกิดว่าเป็นเอ่อผู้ให้บริการที่ไม่ได้อยู่ในสามสาขาที่อาบันบอกอะ เขาไม่มีใบประกอบอาชีพซึ่งหมายความว่าไม่อยู่ภายใต้การคุ้มครองทางกฎหมายยกเว้นว่าเขาแอบอ้างว่าเขาเป็นอาชีพอะไรเงี้ยนะคะคือก็ไม่สามารถที่จะยึดใบประกอบเขาเพื่อไม่ให้เขาไปทำอันตรายอย่างเงี้ยกับคนอื่นได้อันต่อมากฎหมายทางอาญาบางทีก็คือไม่ไม่ไม่ครอบคลุมค่ะเพราะมองว่าอะในตอนนั้นคุณมีภาวะเหมือนจำยอมอย่างเงี้ยอันนี้คือมันคือคุณเล่นด้วยหรือเปล่านะคะ อันนี้คืออันตรายอย่างหนึ่งที่เจออันนี้ขนาดคนที่เขาเรียนจบมาโดยตรงนะ ยังไม่มีจรรยาบรรณยังอันตรายมากๆอะค่ะทีนี้คนที่ไม่ได้จบมาจริงจังนะคะ ยิ่งต้องเจอปัญหาที่คือเรื่องนี้คือสามารถทำให้คนอื่นพังได้เลยแล้วการที่ทำให้คนอื่นพังถ้าเกิดว่าเป็นคนที่เอ่อเขาเรียกว่าจิตใจอะค่ะอยากจะทำงานด้านนี้อยากจะช่วยเหลือคนอื่นด้วยจิตใจปรารถนาที่ดีอะจะยิ่งรู้สึกผิดหนักมากนะคะถ้าเกิดคุณทำให้ใครบางคนเนี่ยจบชีวิตตัวเองหรือว่า แย่กว่าเดิม ต่อมาค่ะอันนี้คือเขาเรียกว่าคนที่อยากจะช่วยเหลือคนอื่นจริงๆเนาะจิตใจบริสุทธิ์เนาะ อืมอันนี้ก็ไม่ผิดแล้วก็คือสังคมเราตะค่ะตอนนี้จิตแพทย์มีน้อยมากนะคะมีจิตแพทย์หนึ่งคนต่อประชากรไทยเนี่ยประมาณแสนกว่าคนไม่พอนักจิตวิทยาคลินิกก็ไม่พอนะคะนักจิตวิทยาการปรึกษาก็ไม่พอแล้วนักจิตวิทยาการปรึกษาตอนนี้อยู่ในขั้นตอนของการขอใบประกอบอาชีพอยู่นะคะกับกองประกอบโรคศิลปะแต่ว่าก็ต้องลองดูนะคะว่าจะผ่านเอ่อขั้นตอนต่างๆหรือไม่แต่ที่เหลือคือไม่มีแล้วอาบันเคยพูดนะคะในอนุกรรมาธิการตอนที่ตัวเองนั่งเป็นอนุสุขภาพจิตอะว่า เจตนาดีนะคะของคนที่ต้องการที่จะเพิ่มจำนวน คนทั่วไปนะคะ active citizen หรือแม้กระทั่งเจ้าหน้าที่หรือว่าบุคลากรทางสาธารณสุขเนี่ยให้สามารถฝึกอบรมและกลายมาเป็นผู้ให้คำปรึกษาได้ด้วยซึ่งอันนี้เป็นเรื่องที่ดียอมรับเลยนะคะแล้วก็คือควรจะมีมันไม่ใช่ว่าเราจะต้องไปคุยกับนักจิตหรือจิตแพทย์เท่านั้นคือคนรอบข้างควรจะมีความรู้เบสิกเกี่ยวกับเรื่องของการช่วยเหลือและรับฟังผู้อื่นใช่ไหมคะแต่ขณะเดียวกันอาบันก็พูดเลยนะคะว่า ถ้าคิดแต่การเพิ่มจำนวนปริมาณอย่างเงี้ยแต่ไม่ควบคุมคุณภาพหรือว่ามาตรฐานหรือความปลอดภัยอะค่ะสุดท้ายอะค่ะ คือจะต้องมา คือไม่ว่าจะเป็นกรมสุขภาพจิต หรือไม่ว่าจะเป็นใครก็แล้วแต่เนี่ย สุดท้ายจะต้องมาซ่อมงานหนักมาก จากคนไข้ที่อาการหนักกว่าเดิม ซึ่งตอนนี้เนี่ยคนที่มาคุยกับอาบันที่เป็นผู้เสียหายนะคะ มีเยอะมาก คือ success case เขาก็เอาไปพูด แต่ว่าเคสไหนที่เขาทำให้คนไข้หรือว่า เอ่อ ลูกค้าหรือผู้รับบริการเนี่ยแย่ลงกว่าเดิม เขาไม่พูด ใช่ไหมคะ เขาก็จะแบบชงตัวเองแต่ว่าเขาเก่งไปเรื่อยๆอย่างเงี้ย ส่วนผู้เสียหายก็คือไม่รู้จะไปร้องเรียนที่ไหน เพราะไม่มีหน่วยงานรับเรื่องร้องเรียน ถ้าไม่ใช่นักจิตคลินิกหรือไม่ใช่จิตแพทย์หรือว่าพยาบาลจิตเวชเนาะ ก็คือร้องเรียนไม่ได้ เหมือนอย่างอาบันก็ร้องเรียนไม่ได้นะคะ สมาคมก็บอกว่าไม่รับอย่างเงี้ย มันไม่มีอำนาจทางกฎหมายนะคะ ทีนี้อาบันก็เลยถามว่าถ้าเกิดว่าเป็นนักให้คำปรึกษา อันเนี้ยคือยิ่งไม่มีสมาคมหรือ เอ่อ สภาวิชาชีพใดๆคุ้มครองเลย คือไม่มีการตรวจสอบ หรือว่าจะไปร้องเรียนที่ไหน ก็คือต้องมี ต้องมีเจ้าภาพอะ ต้องเป็นสภาวิชาชีพอย่างเงี้ยทางกฎหมายอะค่ะ ก็อันเนี้ยมีหรือเปล่า นักให้คำปรึกษามี ตอนนี้มีสมาคมนักให้คำปรึกษาหรือเปล่า แล้วเรียนต้องเรียนขนาดไหน มาตรฐานวัดกันยังไง ต่อมานะคะ คุณบิลแอดดี้นะคะ ที่เป็น เอ่อ นักเขียนนะคะ ชาวอเมริกัน ซึ่งเขาเป็นทั้ง เอ่อ นักจิตวิทยา แล้วก็เป็นนัก เอ่อ ไกล่เกลี่ยนะคะ แล้วก็เป็นทนายด้วยเนี่ย เขาเขียนหนังสือออกมานะคะ เขาบอกเลยว่า พบเยอะมากว่าอาชีพหนึ่งนะคะ ที่หอมหวนสำหรับ narcissist หรือว่าสำหรับคนที่อยากจะควบคุมวงการคนอื่นได้อะค่ะ เรารู้สึกว่าเป็นคนที่เก่งมากๆเงี้ย หนึ่งในนั้นนะคะ ก็คืออาชีพ เอ่อ ผู้เชี่ยวชาญด้านจิตใจ ก็คือนักจิตวิทยาหรือจิตแพทย์นะคะ ทีนี้ถ้าเกิดว่าเป็นกลไกของโรงเรียนแพทย์ หรือว่าของ เอ่อ หลักสูตรของที่ได้รับมาตรฐานต่างๆนะคะ ของกระทรวงอะไรเงี้ย กระทรวงศึกษานะคะ ก็หรือสาธารณสุขเนี่ย ก็คือมีการคุมและตรวจสอบใช่ไหมคะ ว่าถ้าคนนี้เข้ามาเพื่อที่อยากจะ เอ่อ ควบคุมแล้วก็ใช้คนไข้เนี่ยเพื่อสนองอีโก้ตัวเองนะคะ อยากจะควบคุม อยากจะเก่ง อยากจะบอกคนอื่นให้หันซ้ายหันขวาได้อะไรเงี้ย หรือให้มาเป็น เอ่อ เขาเรียกว่าของเล่นทางเพศของเขาอย่างเงี้ย คือก็จะทำไม่ได้ เพราะมันจะมีกลไกที่ทาง เอ่อ เขาเรียกว่าความศักดิ์ศรีทางวิชาชีพอะค่ะ ทั้งหมดจะไม่มีใครยอมที่จะให้มีปลาเน่าอยู่อย่างนั้นนะคะ ก็จะมีการตรวจสอบมีการลงโทษ รวมไปถึงการส่งเข้าสู่กระบวนการกฎหมายได้ด้วย ทีนี้คำถามที่ต้องตั้งค่ะว่าคอร์สสั้นหลักสูตรสั้นที่ผลิตคนออกมาแบบนี้เนี่ยเป็นเรื่องที่ดี แต่มีความกระจ่างและชัดเจนให้กับผู้ที่มาลงเรียนกับเขาอะค่ะ หรือคนที่ที่เรียนจบหลักสูตรของเขาไปเนี่ยว่าคุณไม่ใช่นักจิตวิทยา คุณไม่สามารถพูดว่าคุณเป็นนักจิตวิทยา และคุณไม่สามารถทำจิตบำบัดได้ สิ่งที่ทำคือคุณเป็นฝึกเป็นผู้ให้คำปรึกษา แต่ไม่ใช่นักจิตวิทยา และสิ่งนี้คือเขาต้องเข้าใจ แล้วเมื่อเขาไปให้บริการผู้อื่นหรือไปช่วยเหลือผู้อื่น เขาต้อง disclaimer ตัวเองชัดแบบนี้นะคะ ขอบอกก่อนนะคะว่ามีกฎหมายในประเทศไทยตอนนี้นะคะ ถ้าเกิดว่ามีใครก็ตามแอบอ้างว่าตัวเองเป็นนักจิตให้คำปรึกษา นักจิตวิทยาให้คำปรึกษา หรือว่าเป็นนักจิตคลินิกนะคะ เป็นจิตแพทย์เป็นอะไรเงี้ย นี่คือการแอบอ้าง การแอบอ้างนี้นะคะ สามารถส่งเรื่องร้องเรียนเข้าไปที่กองประกอบโรคศิลปะได้เลย เขามีกองกฎหมายที่จะจับจัดการนะคะคนที่แอบอ้างแบบนี้ เพราะว่าถือว่าเป็นภัยสังคม แล้วก็มีโทษทางกฎหมายนะคะ เพราะว่านี่ถือว่าแอบอ้างเลย มันเหมือนกับว่าเป็นหมอเถื่อนอะคนที่ไม่ได้เป็นหมอแล้วอยู่ดีก็คือมาเปิดคลินิก แล้วก็บอกว่าตัวเองเป็นหมอ อันนี้ค่ะคืออันตรายมากนะคะ ก็เลยอยากจะฝากเอาไว้สำหรับคนที่เจตนาดีจิตใจดี ซึ่งอาบันอะเป็นคิดว่าเป็นคนประเภทนั้นเหมือนกันแหละ คือ เราเคยผ่านความเจ็บปวดทางจิตใจมาใช่ไหมคะ เราเคยเจอเรื่องร้ายแรง เราเคยเจอการละเมิดมา เราจะมีความรู้สึกว่าหนึ่งเราอยากเข้าใจว่าสิ่งที่เกิดขึ้นกับเราคืออะไร เราก็เลยอยากจะมีความรู้ทางด้านจิตวิทยา อันที่สองเราอาจจะมีความรู้สึกว่าเราอยากจะช่วยเหลือผู้อื่นให้พ้นทุกข์หรือว่าให้มีความทุกข์น้อยลงนะคะ แล้วเราไม่มีวิธีการ เราก็เลยไปเรียนเพิ่มเพื่อเพิ่ม up skill ซึ่งเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ดี แล้วอาบันเจอคนแบบนี้เยอะมากนะคะ แล้วก็มีหลายคนสุดท้ายเนี่ยก็คือเป็นจิตแพทย์เลย กลายมาเป็นจิตแพทย์ กลายเป็นนักจิตวิทยาที่มีใบประกอบเลย หรือว่าไม่ต้องเป็นจิตแพทย์หรือนักจิตที่มีใบประกอบก็ได้ ไม่ได้ทำอาชีพเนี้ย แต่เขามีทักษะที่จะช่วยเหลือผู้อื่นและช่วยได้จริงๆนะคะ อันนี้คืออาบันไม่ด้อยค่า เพราะเรื่องแบบนี้ช่วยได้ แม้กระทั่งไลฟ์โค้ชบางประบางประเภทหรือบางคนเนี่ยก็ช่วยสังคมและช่วยคนได้มากจริงๆ เราไม่ควรที่จะต้องรอให้มีแต่ผู้เชี่ยวชาญในระบบสาธารณสุขเท่านั้น เพราะมันผลิตไม่ทันค่ะ มันแพง แล้วก็มันใช้เวลาแล้วมันก็ยากด้วยนะคะแต่อย่างเงี้ยค่ะ คือมันจะต้องมีการเคลียร์พูดให้ชัดว่าคุณเป็นนักให้คำปรึกษาที่มีทักษะการเรียนรู้ระดับไหน คุณช่วยเหลือช่วยเหลือได้ระดับไหน และเคสไหนที่หนักเกินไปเนี่ย คุณจะต้องไม่ฝืนพยายามที่จะต้องยึดยึดเขาเอาไว้ค่ะ ยื้อแล้วแบบช่วยเหลือหรือรักษา คุณจะต้องส่ง refer เขา แนะนำเขาเข้าสู่กระบวนการรักษา หรือว่าพบผู้เชี่ยวชาญที่มีใบประกอบนะคะ อย่างจริงจังเลยถ้าถ้าไม่อย่างนั้นนะคะ ก็คือว่าเกรงว่า เอ่อใครที่ถ้ามันมีหลักสูตรแบบนี้ที่เมืองนอกค่ะ มันเท่ากับว่าอันตรายมากๆ เพราะว่าถือว่าหลอกลวงคนที่มาจ่ายเงินเรียนคอร์สด้วยเนาะอืมก็จะเข้าใจผิดค่ะ ก็เอ่อเป็นกำลังใจให้กับคนที่อยากจะช่วยเหลือผู้อื่นนะคะ แล้วก็อยากจะมาเป็นนักให้คำปรึกษา แค่อยากจะเอ่อแจ้งภัยเตือนนิดนึงค่ะ เพื่อผลประโยชน์ของคุณและปกป้องคุณไม่ให้ทำผิดกฎหมายด้วยนะคะ เพราะว่าสามารถโดนฟ้อง แล้วก็โดนจัดการตามโดยกองประกอบโรคศิลปะได้นะคะ มีกองกฎหมายอยู่ ถ้าเกิดคุณพูดว่าคุณเป็นนักจิตวิทยาการปรึกษาทั้งๆที่คุณไม่ได้เรียนมาจนจบนะคะ จนปอโทนะคะ อันนี้ก็คืออยากจะอยากจะชี้แจงอันที่สอง คุณอาจจะทำให้คนอื่นเนี่ยมาใช้บริการคุณ แล้วฝีมือคุณนะคะไม่ถึง เพราะมันยากนะคะ แล้วบางทีถ้าคุณเจอเคสที่ยาก หรือคุณมีมีปมในใจของตัวเองอ่ะ คุณอาจจะ project ไปที่คนไข้ หรือว่าไม่ใช่คนไข้สิ เพราะคุณไม่ได้เป็น เอ่อ บุคลากรทางการแพทย์เนาะ ให้กับคน เอ่อ ลูกค้าของคุณนะคะ คุณอาจจะ project ตัวเองไป อย่างเช่น คุณเคยถูกใครโกง คุณใคร ถูกใครละเมิด พออีกฝ่ายหนึ่งอะค่ะ เขามีประสบการณ์คล้ายกัน บางครั้งถ้าไม่เท่าทัน คุณเอาประสบการณ์ เอาความแค้นของคุณเนี่ย ไปไกด์เขา ไป lead เขานะคะ หรือแนะนำให้เขาทำแบบนี้ เพื่อตอบสนองปมที่คุณยังจัดการตัวเองได้ไม่จบอะ อันนี้คืออันตรายมากๆนะคะ ก็อยากจะฝากเอาไว้ด้วยค่ะว่าเรื่องแบบนี้ไม่ใช่เรื่องเล่น อาบันไม่ใช่นักจิตวิทยานะคะ ไม่ใช่นักจิตบำบัด แต่ว่าเป็นกระบอกเสียงและเป็นตัวแทนของ ประชาชนทั่วไปที่มีประสบการณ์เจ็บป่วยทางจิตใจนะคะ แล้วก็ต้องเจอกับสิ่งที่มันไม่ชอบธรรม แล้วเราก็โดนละเมิดสิทธิ์ของเรานะคะ เพราะ เอ่อ เนี่ยแหละค่ะ มันไม่มีความคุ้มครอง มันไม่มีความรัดกุมในเรื่องของระบบของการให้บริการเช่นนี้นะคะ เพราะฉะนั้นเป็นห่วงมากๆค่ะ ก็เป็นกำลังใจให้ทั้งทุกฝ่ายนะคะ แต่ว่าขณะ เดียวกันขอย้ำ
At risk of compounding their difficulties.
ว่า แต่ขณะเดียวกันนะคะ ขอย้ำว่าก็จะไม่ยอมเหมือนกัน ถ้าเกิดว่ามันจะมีเรื่องแบบนี้เบลอๆปล่อยผ่านไปนะคะ แล้วก็ฝากให้ทุกคนคอยเช็คดูด้วยนะคะ ถึงแม้ว่าเราจะซึมเศร้าเราอาจจะคิดอะไรไม่ออกอยู่ แต่ถ้าเกิดว่าเวลาที่เราไปใช้บริการนะคะ ไปรับบริการ หรือไปรับการรักษาจากใครเนี่ย ถาม credential ถามเขาให้ชัดเจนนะคะว่าเขาเป็นใคร อาชีพของเขาเนี่ยเรียกว่าอะไร แล้วก็มีใบอะไร ใบ certificate ไม่นับนะคะ certificate แม้กระทั่งของจิตปรึกษาก็ไม่นับนะคะ คืออันนั้นคือเป็นการรับรองที่ออกกันเอง อย่างอาบันเนี่ย อาบันก็อาจจะออกใบ cert ให้ใครก็ได้ ใช่ไหม แต่ว่าการที่มันมีความชัดเจน มันมีใบประกอบ มันมีอะไรเงี้ยที่เป็นทางกฎหมายอะค่ะ อันนี้คือสิ่งสำคัญนะคะ ใบ cert ของจิตปรึกษาตอนนี้มีเพื่อเอามาใช้ก่อน เพราะยังไม่มีใบ license ใบประกอบจริงจังทางกฎหมายเนาะ ทีนี้ก็อาจจะเป็นวิธีหนึ่งที่คุณดูก็ได้ แต่ขณะเดียวกันมัน ไม่สามารถ take action อะไรได้นะคะ ก็ฝากไว้ทุกคนด้วยค่ะ